ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ <laughs> วันนี้ผมมีเมนูเมนูอาหารเหนือบ้านแบบเมืองเมืองบ้านเราครับตำมะม่วงครับ ตำมะม่วงสูตรโบราณนะครับ สูตรเมืองแตะกอนนะครับ อร่อยมันเป็นหน้ามีนาเมษาเขาจะชาวบ้านเขาก็จะตำมะม่วงกินกันเนี่ยครับ มันไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เพราะว่าตำมะม่วงนี่ต้องใจป่าสลากแห้งครับนี่ครับ ป่าสลากแห้งครับ ป่าสลากหรือว่ามันเป็นปลาตระกูลเดียวกับ ปลาอะไรเนาะนี่นะครับ คนเมืองจะนิยมปลาตัวนี้ครับ ปลาสลากครับ สลากแห้งมีพริก กระเทียมหอมแดง แล้วก็นี่ครับ ตำมะม่วงมันต้องใส่น้ำอ้อยครับ ใส่น้ำอ้อยนะครับตำเมืองเมืองครับ กินกับ ข่า ต้นข่านะครับ ก้อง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 ต้นข่าแล้วก็ ชะอมผักละครับแล้วก็ ผักแคครับ ใบชะพูผักอีเลิศอีสานผักห้องผักอีเลิศนะครับ ที่จริงถ้าจะมีพวก เอ่อผักแส่วผักแสงดามาลวกกินครับก็ยิ่งอร่อยครับอ่าเดี๋ยวถึงขั้นตอนก็เอาพริก ปลาสลากแห้งนี่ไปแอนไฟนะครับแอนไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็เอามะม่วงไปซับ สับจนมันเป็นฝอยนะครับเดี๋ยวมาตำให้ดูนะครับใส่น้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปปิ้งก่อนครับ นะครับ จุดเตาแล้วก็เอาไฟ ปิ้งย่างไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่หออยู่แฟลตไม่สะดวกในการจุดเตาก็เอาไปคั่วเลยครับ คั่วในกระทะไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ ใส่เกลือไปหน่อยนึง มันจะได้บ่ไหม้ครับ นี่ครับ ย่างจนหอมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามนะครับ นี่ครับ ย่างจนได้ที่จนหอมนะครับ บางที่ถ้าไม่มีปลาสลากแห้งเขาก็ใช้ปลาป่นครับแต่รสชาติมันจะไม่หอมเหมือนปลาเนี่ยปลามันเหมือนปลากระดีครับเนี่ย ปลาสลากแห้งครับ พริกแล้วก็ย่างใหม่ๆเลยครับหอมดี ครับอ่าเดี๋ยวก็ เสร็จแล้วครับพวกนี้ปลามันกรอบแล้วครับตำให้มันมันจะเป็นผงของปลานะครับนี่ครับ ปลาสลากครับเดี๋ยวไปสับมะม่วงต่อครับ ครับพอเตรียมเครื่องปรุงเสร็จก็เอามะม่วงนะครับปอกล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ไปสับสับให้ละเอียดนะครับสับเหมือนมะละกอนะครับ ก็ต้องแต่ว่าต้องใช้มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวนะครับมะม่วงส้มนะครับ คนสมัยก่อนใช้มะม่วงสามปีครับแต่ทุกวันนี้มันบ่มีครับมะม่วงสามปีก็เลยใช้มะม่วงน้ำดอกไม้แทนครับ มันจะเปรี้ยวจี๊ดเลยพอเราสับเสร็จเอาเกลือไปขยำขยำหน่อยบีบน้ำมันออกนะครับรสชาติจะพอดีอ่ะเดี๋ยวลุงเด่นสับก่อนครับ ครับนี่ครับ มะม่วงเราสับมาสับเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ ตำมะม่วงสูตร สูตรเมืองตั้งแต่เลยครับอ่าถึงขั้นตอนการทำเลยครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบครับพริกใส่พริกลงไป แล้วก็ เอาพริกกับปลาสลากแห้งนะครับ ย่างไฟจนหอมนะครับ ใส่ลงไป ตำจนมันละเอียดจนเป็นผงครับอ่าใช้เวลาตำนิดหน่อยนะครับ นะครับ ตำจนปลาสลากมันละเอียดแล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำอ้อยลงไป เขาจะไม่ใช้น้ำตาลครับสูตรสูตรเมืองเมืองโบราณแต่ต้องใส่น้ำอ้อยครับ ตำน้ำอ้อยจนละเอียดเลย ใส่อ้อยเสร็จก็ใส่กระเทียม หอมแดง หอมแดงนี่ใส่เยอะจริงอร่อยครับมันจะเข้าดีกับมะม่วง ขอตัวตำก่อนนะครับ ครับ ตำเอ่อ กระเทียมกับอันนี้ไปหน้ามันจะออกมานิดหน่อยนะครับ ปลาสลายแห้งก็ใส่มะม่วงลงไปนะครับ ใส่มะม่วงเราลงไปเลย โอ้ยน้ำลายมาแล้วครับ กินกับผักแคผักละตามเลยครับ ต้องกินเมืองได้ครับนี่ มันจะหอมปลาสลากแห้งครับ เดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าดิบหน่อย เติมน้ำปลาร้าสองช้อน ให้มันขลุกขลิก มันจะได้บ่มันจะได้บ่แห้งเกิน ครับ ตำมะม่วงสูตรคนเมืองครับ เดี๋ยวผมขอปรุงรสแป๊บนึง ครับ ชิมดูแล้วขาด น้ำปลานิดหน่อยครับใส่น้ำปลา ขาดเค็ม เติมผงชูรสนิดนึง เป็นอันเสร็จพิธีครับเดี๋ยวตักให้ชิมครับ ครับนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ตำมะม่วงสูตรคนเมืองครับ มันจะหอมปลาสลากแห้ง กินกับ ปลาหมึก นะครับแล้วก็มีผักเยอะๆครับ ผักพวกนี้กินเยอะๆเลย ครับเวลากินก็กินกับผักแคนะครับ อือหือ ผักละ ผักแคครับ ปลาหมึกย่าง